Hey, hey, hey. Your lipstick stains.
สวัสดีเพื่อนครับ ก็มาพบกับการสอน PHP อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ในตอนที่ 3 แล้วนะครับผมจะมาสอนอะไรกันก็ดูกันเลยแล้วกัน ก็ตามที่บอกเรามาสอน Echo กันนะครับผม Echo คำสั่ง Echo กับการเซตไม่ใช่ไม่ใช่การเซตมันตอน 2 กับประเภทของตัวแปรนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยถ้าสมมุติว่า คุณต้องการจะพิมพ์อะไรโดยใช้ใน PHP เนี่ย ก็ลองพิมพ์ไปดูก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ไม่ไม่ไม่ hello hello my hello นะครับผมลองพิมพ์ดูก่อน พิมพ์ hello แล้วนะครับผมก็นี่คือการพิมพ์แบบยังไม่ใช้คำสั่งนะครับผม เปิดงานก่อนเปิดงานก่อน ก็เหมือนกับ part ที่แล้วที่ผมลองพิมพ์ไปให้ดู แต่เราจะมาลองกันอีกรอบนะครับผม ไม่อันนี้ โอเคฮะ รอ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 ไม่นานจังนะครับผมก็ข่าวโล่งไม่ขึ้นนะครับผม hello อย่างนี้ไม่ขึ้น ต่อไปเราจะมาสอนการเขียนนะครับผมว่าจะทำไงให้เราพิมพ์ echo คำนี้ เอ้ยไม่ใช่ <coughs> ให้เราพิมพ์คำว่า hello คำนั้นได้นะครับผมก็โอเคก่อนอื่นเลยเปิด PHP อะไรมาอย่างนี้นะครับผม มาช่องตรงกลาง เสร็จแล้วพิมพ์อันนี้นะครับผม e e นะครับผม e c h o นะครับผม echo อย่างนี้นะครับผม พิมพ์ไปแล้วพิมพ์ไปแล้ว เว้นวรรคครับ กดเว้นวรรค space bar ปึ๊กหนึ่งที <coughs> สมมติว่าต้องการพิมพ์คำว่า hello คุณพิมพ์ echo มาอย่างนี้แล้ว ต่อไปจะพิมพ์ตัวที่จะทำให้มันแสดงนะครับผม ก็คืออักษรหนึ่งที่ใช้สำหรับ string ประเภทของตัวแปรเดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วกัน มันจะมีตัวเลขตัว string อะไรเงี้ย วิธีจะพิมพ์แบบตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยต้องมี double quote นะครับผม นี่ double quote ก็คือเครื่องหมายฟันหนูในภาษาไทยนะครับผม double quote อย่างนี้นะครับผม ก็ทำอย่างนี้ขึ้นมาแล้วพิมพ์ไป เช่นอาจจะพิมพ์ hello <coughs> ก็ double quote มาอีกทีนะครับผมจะมีด้านหน้ากับด้านหลัง ด้านหน้า ด้านหลัง นะครับผม ก็ทำอย่างนี้ไป ซึ่งเวลาพิมพ์คำสั่งใน PHP เนี่ยจะต้องมีอักษรปิดนะครับผม ก็อักษรปิดของมันก็คือนี่ครับผม นี่ semicolon นะครับผม ก็เวลาจะพิมพ์อะไรอ่ะจะต้องมี semicolon ด้านหลังอยู่ด้านหลังสุดนะครับผม โอเค กด save เลย Hello ก็ถ้าใครไม่เข้าใจจะมาพิมพ์อีกรอบนะครับผม โอเค echo พิมพ์ echo ไปแล้วก็ double quote แล้วก็ say hi double quote อีกทีแล้วก็ semicolon นะครับผมกด save <coughs> ก็ มันจะติดกันอยู่ เนื่องจากต้องใช้คำสั่งหนึ่งในการช่วยนะผม เดี๋ยวไอ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปเรียนกันในขั้นสูงนะผม ไอขั้นตอนที่ผมกำลังพิมพ์เนี่ยก็คือ PHP ผสม HTML นะครับผมก็ ดูกันไปก่อน โอเคครับ ก็จะเป็น hello echo อะไรอย่างงี้กันหมดแล้วนะครับผมก็ ถ้าเกิดเราลองภาษาไทยล่ะ ภาษาไทย สวัสดี อ้าว โอ้โห โอ้โห เกือบหยาบ <laughs> สวัสดีครับ ก็อย่างนี้นะผมกดเซฟไป แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค อ่ะ เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องตกใจนะผม มันจะมีทางแก้ของมัน เนื่องจากว่าเราลบ tag HTML ออกนะครับผม ก็เหลือแต่ tag PHP เนี่ย tag HTML ตะกี้ที่เรา ในตอนที่2ที่เราลบออกไป มันจะมีการตั้งค่าไว้นะครับผม ตั้งค่าภาษาให้มันพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับผม ซึ่งคุณไม่ต้องห่วงเราสามารถแก้ได้โดยการไฟล์นะครับผม กดไฟล์ กด new โอเค แป๊บนึงรอ <coughs> รอนะครับผมก็ โอเค รอ เครื่องมันอืดมาก กดไฟล์ new นะครับผม HTML กดไปนะครับผม กดไป <coughs> ก็จะเป็นหน้า HTML ใหม่นะครับผม นี่ อันนี้ PHP อันนี้ HTML นะครับผม เราจะมาก๊อปในส่วนนี้กันนะครับผม Meta อะไรเงี้ยนะผม ที่มันมี UTF -8 นะครับผม ซึ่ง UTF -8 เนี่ย มันจะทำให้แสดงผลภาษาไทยได้นะครับผม ก็ copy มาระวังไว้นี่ กด save เลย สวัสดีครับ อย่างนี้นะครับผม ตามนั้นเลย โอเค เดี๋ยวผมเช็คก่อน ผมถ่ายอยู่ โอเค ผมถ่ายอยู่ เว้นวรรคไปด้วย ดูก่อนมันจะได้เท่ากัน ประมาณนั้นแหละ ก็วิธีการอะไรเนี่ย ก็ไม่ยากนะครับผม ก็ทำอย่างนี้ไป <coughs> ก็ตามเคยผมเป็นหวัดไม่สบายไอ แต่ก็ยังมา cast ให้พวกท่านดูได้นะครับผม จะเรียกว่า cast ดีไหมเนี่ย Windows ผมเปลี่ยนเป็นสีขาวนะผม เปลี่ยนเป็น Windows Mode อีกแบบหนึ่ง ซึ่งบางทีจะเห็นเมาส์ บางทีไม่เห็นเมาส์ โอ้โห ก็ พยายามสังเกตดูนะครับผม The Color เนี่ย Windows 7 Basic นะครับผม ก็ การสอนต่อไปจะมาสอนประเภทของตัวแปรนะผม ซึ่งไอตัวแปรเนี่ย หลายๆคนอาจจะงง เดี๋ยวผมจะไปสอนในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับผม แต่คำว่าประเภทนี่ไม่น่างงนะครับผม ก็ประเภทของตัวแปรถ้าแปลเป็นง่ายๆสำหรับตอนนี้ก็คือประเภทของตัวอักษรนะครับผม นี่ซึ่งเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างและใช้อะไรบ้างนะครับผม นี่ครับ types มาที่ types ไม่ใช่อันนี้ผมเปิดอีกเว็บนึง เป็นเว็บ php.net นะครับผมซึ่งจะบอกข้อมูลอะไรต่างๆนี่ก็คือ variable types นะครับผมซึ่งก็คือประเภทของตัวแปรนั่นเอง <coughs> โดยผมจะสอนบางตัวแล้วผมเพราะว่าบางตัวมันอยู่ในระดับยากพอสมควร ตัวนี้นะครับผม integer นะครับผมมันคืออะไร integer integer คืออะไรครับผมเข้าใจไหม กดไปก่อน integer integer ก็คือจำนวนเลขตัวจำนวนเต็มนะครับผมจำนวนแบบ อักษรแบบเลขจำนวนเต็มนะครับผมซึ่ง PHP เนี่ย <coughs> โอเคผมฟันโลด้าบ่อยมาก ก็มันจะเป็นแบบ ตัวเลขนะครับผมตัวเลขซึ่ง เดี๋ยวผมจะพิมพ์ integer ให้ดู integer เนี่ยต้องบอกเลยก่อนว่าไม่มี double quote นะครับผมซึ่งเป็นตัวเลขสมมติจะพิมพ์5อย่างนี้ทำงานได้เลยนะครับทำงานได้เลย แต่ต้องมี semicolon ตามเดิมนะครับผมแต่ double quote ตรงนี้ไม่ต้องมีนะครับผม พิมพ์เลข5ไป เดี๋ยวอยู่ไหนอีนี่ครับผมนี่ฮะจะมีเลข5ติดออกมาตรงนี้ ก็มันเป็น integer เนี่ยมันจะต้องไม่มีนะครับผมไม่มี double quote เป็นเลขจำนวนเต็มนะครับผมเนี่ย <coughs> ก็เลขจำนวนเต็มนะฮะ integer ถ้าเป็นทศนิยมเนี่ยไม่ใช่แน่นอน <coughs> โอเคครับ ไม่หายสักทีเอ้ย ก็อย่างนี้นะผม integer จะมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบก็ได้นะนี่500ลบ500อย่างนี้นะครับผมลบ500กดลบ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 โอเค integer ต่อไปก็จะเป็น integer ไปแล้วไอ้สองบนนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลัง อันนี้ยังไม่ต้องอธิบายเพราะมันยากมากตรงนี้ ไว้ใช้ในขั้นสูงนะครับก็ ต่อไปจะง่ายสุดที่เรากำลังพิมพ์ก็คือ string นะครับผม string string คืออะไร string ก็คืออันนี้นะครับผมแบบว่า ตัวอักษรที่เราพิมพ์กันปกติอ่ะ ก็เนี่ย เอาง่ายๆเลยไอ้พวกเนี้ย สวัสดีครับ hi hello เนี่ยเป็น string นะครับผม ก็ string ก็คือตัวอักษรน่ะไม่ว่าง่ายอย่างนั้นนะครับผมซึ่งเวลาจะใช้ string เนี่ยจะต้องมี double quote ที่ผมบอกไป นี่ครับ double quote ตรงนี้ double quote ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมก็ <coughs> ตรงกลาง double quote จะเป็นตัวพิมพ์นะครับผมที่เราจะยังไงก็ได้จะได้หลายจะเป็นภาษาไทยอังกฤษอะไรเงี้ยยังไงก็ได้นะผมอยู่ที่การ setting ของเรา นี่ setting UTF อะไรเงี้ย string เอาง่ายๆคือ integer คือตัวเลข ตัวเลขจำนวนเต็ม string คือตัวอักษรแบบที่เราพิมพ์กันปกติอะ นะผมมันจะเป็นประเภทของมัน ซึ่งต้องรู้บ้าง <coughs> โอเคก็ string ไปแล้ว floating point number เดี๋ยวผมดูก่อน ก็ floating point number เนี่ย ก็คือเอาง่ายๆ คือเลขทศนิยม เลขทศนิยม เดี๋ยวผมพิมพ์ไปดู ก็ไม่มี ไม่ต้องมี double quote อะ <coughs> ไม่ต้องมีนะครับผม double quote ซึ่ง double quote จะอยู่ในแค่ string นะครับ string 1.0 นี่คือทศนิยมนะผมคือ floating dot number ไม่ใช่ point number โอเค floating point number นะผมนี่คือ เดี๋ยวนะ ก็อย่าง <coughs> ผมไม่แน่ใจทศนิยมใน PHP เนี่ย มันจะไม่สามารถรันศูนย์ได้ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ก็คือ 1.0 เนี่ย ก็คือมันมีความหมายแค่หนึ่งนะครับผมอธิบายผิด โทษทีโทษที ก็มีความหมายแค่หนึ่งศูนย์มันก็เลยไม่รันนะผม แต่ถ้าจะพิมพ์05ลงไป นี่ครับ นี่ครับ 1.05 นะครับผม ก็เป็น floating point number นะครับ ก็เป็นประเภท floating point number ที่จะบอกไป ก็มี 3 อย่างนะแล้วที่เรารู้ 1 คือ integer คือตัวเลข 2 คือ string ที่เป็นตัวอักษร 3 ก็คือ floating point number นะครับผม ซึ่งเป็นเลขทศนิยม มันจะมีการใช้ที่แตกต่างกันนะครับผม ต้องเข้าใจก่อน กี่นาทีแล้วเนี่ย 10แล้วโอเค ก็เอายาวๆเลย ไม่ต้องมันสั้นอยู่แล้ว <coughs> ต่อไปก็อะไรดี เอา array แล้วกันนะผม array นี่ครับ array array ถ้าจะให้ผมอธิบายเป็นคำพูดโดยตอนนี้ ผมจะบอกว่าเหมือนเป็นคำสั่งที่สำหรับเก็บชุดข้อมูลนะครับผม สมมติว่านี่คือ array นะผม เดี๋ยวผมจะพิมพ์ตรงนี้ให้ดู array เหมือนมันจะเก็บคำอ่ะ เก็บเอาไว้เก็บคำนะครับผม เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดู สมมติผมตั้ง array เป็นประเภทของสัตว์นี่คือไก่ ไก่นะผม นี่คือแมวโอเค โอเค แมวนะผม ส่วนนี้คือปลานะผม นี่ก็คือสมมติ array เราเป็นกำหนดให้เป็นพวกประเภทของสัตว์ก็จะอย่างนี้นะผม <coughs> ซึ่งเราจะได้เรียนกันอีกยาว ไอสัปดาห์ array เนี่ยจะเรียนกันสัปดาห์หลายสัปดาห์เลยประมาณนั้นนะครับผม ก็เอาตัวอะไรดี มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะผม ไอพวกนี้มันระดับสูง ไอพวกที่ผมยังไม่อธิบายเนี่ย boolean ก็ใช้กับไอพวกคำสั่ง true กับ else นะครับผม true กับ false ก็ตามที่เราบอกไป ก่อนอื่นเลย อันแรกก็คือ string นะครับผม string จะต้องมี double quote Otaku JXJ string นะครับผม string <coughs> ผมต้องบอกขออธิบายก่อนเครื่องหมาย slash 2ตัวนี้ เป็นคำสั่งที่แบบไม่ <coughs> ให้รันนะครับผมไม่ให้รันตรงส่วนนี้ แบบว่าจะไม่รันตรงส่วนนี้ ส่วนที่มี slash 2ตัวนะครับผมนี่ครับ ตรงนี้เป็น string นะครับผม string ส่วนต่อไปก็คือ echo <coughs> ไม่ integer ไม่ต้องมีตัว double quote เลข 10 ไปนะผม integer 10 slash 2ตัวตรงนี้คือ integer นะครับผม <coughs> ต่อไปก็ echo ก็ทศนิยม 5.1 semicolon อย่าลืมต้องมี semicolon อยู่ตลอดนะครับผมด้านหลังสุด นี่ก็ตรงนี้เป็น floating ไม่ floating point number นะครับผมก็ทศนิยม ส่วนอีกตรงนึงเนี่ยก็คือที่ผมบอกคือ array ซึ่งผมจะยังไม่สาธิตให้ดู แต่จะไปสอนกันอีกยาวนู่น สัปดาห์นู่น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 นะครับผม ก็สิ่งที่เราเรียนวันนี้ไปคือ echo กับชนิดของตัวแปรนะผม สัปดาห์หน้าจะมาสอนเรื่องตัวแปรนะผมตัวแปรคืออะไร อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งตัวแปรเนี่ยผมจะขอบอกก่อนเลย คุณต้องเตรียมใช้เครื่องหมายนี้นะครับผม เครื่องหมายดอลลาร์นะครับผม มันสำคัญยังไง คุณจะได้รู้ในสัปดาห์หน้านะครับผม เครื่องหมายดอลลาร์ ก็ต้องขอจบการเสนอแค่นี้นะครับผมกับการสอน PHP เรื่อง Echo กับชนิดตัวแปรนะครับผม ก็บ๊ายบาย เจอกันสัปดาห์หน้า stop stop.